จะแจกตัวเกมของบูมสมิธนะครับ เลื่อน
เย็ดเย็ดเย็ด
นะครับ
เย็ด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 
ของน้องชายบุ๋มบุ๋มนะครับ
เย็ดเด้อ
เฮ้ยแต่ฟันได้ฟันฟันดีฟันดี เดี๋ยวมาตีกังคิวอยู่มาด่าน้องกูนะ
ไหนพี่ดู ไหน แชร์จอให้ดูหน่อยเออเฮียแม่งด่าผม
จอยเฮียดีอยู่
ด่าผมแม่งด่าผมไม่เฮีย
หมุนง่ายมากเลยอะหรือว่าเป็นกูหรือว่ากูติดวะ
พี่ดูดบุหรี่อยู่ปะ
เออดูดู
เปิดกล้องพ่นควันโชว์หน่อยได้ปะพี่ได้ปะล่ะพี่พ่นควันได้ไหม
ไม่ไม่มีโทรศัพท์อะดิ
โอ้
ไล่ง่ายไล่ง่ายครับไล่ง่ายตัวเกมนี้
แล้วพี่เสพยาปะพี่
เสพครับ
พี่ดูดยาปะ
ดูดครับ
พี่ดูดม้าปะ
ดูดครับดูดมาละ
พี่ฉีดปะ
<laughs> เอ้ยพอพอน้องมึงเลื้อนที่อะไรอ่ะ
อ้าวก็พี่บอกพี่ไม่ตัดเสียงผมออกไง
โลโลโล
เฮ้ยเฮ้ย
<laughs>
มันมันถ่ายง่ายจริงมันถ่ายง่ายแล้วก็ เอ พี เอส ของผมอะไม่รู้เท่าไหร่แต่ว่าลื่นอะประมาณสักสามร้อยนะ
ถ่ายอะไรพี่ถ่ายอะไรพี่ถ่ายหน้าเหรอ
ถ่ายคนน่ะ
อ๋อนึกว่า
เฮ้ยแหลมวะแหลมวะแหลม
ปังปัง
บ้างบ้างอะไรพี่ปืนเสียงปืนเหรอพี่
ไม่ใช่ไม่ใช่น้อง
เสียงอะไรพี่
ไม่ฮะ
ไปแล้ว
ปังปัง
พี่ว่าแก๊งไอ้แก๊งคิวพ่อมันตายไป
เออมันปากดีใช่ไหมแก๊งเนี่ยจะเล่นตอรี่ไปเลยนี่แก๊งคิวอยู่กูเนี่ยตัวเนี้ยใช่ปะตัวหนึ่ง
อะไรวะ
ไหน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 อยู่ไหนไอ้เหี้ยกูไปกระทืบปากพ่อมันอยู่ไหน
เลเวลเลเวล
โอ้โห
มัน
พี่ปากพ่อมัน
มันเลื่อนเหรอวะเอ้ยมันสับเอฟด้วยนะมันเล่นเขาเล่นในคอมเลย
เขาไม่อย่างกากอะพี่จ้างไม่โคตรกากโคตรกังอะกูท้าผมไม่มีการแบบป่าดีผมท้าแบบหนึ่งหนึ่งจบโลกอะกูป้าผมกลัวครับพี่เรียกว่าไปได้ป่ะพี่
แล้วกูโดนฟันฟรีๆน่ะไม่ได้ตีใครเลยน่ะ
พี่สรุปพี่รีวิวตัวเกมอยู่ปะเนี่ย
อืม
พี่เอาตัวเกมใครมาเนี่ย
ของไอ้บูม
แจกตัวเกมผมบ้างดิ
เออ
พี่ไม่แจกบ้างวะของผมอะ
ตัวเกมตัวเกมเอ้ยใครนิวเคลียร์ระเบิดไว้ไอ้เหี้ย ก็ตัวเกมนี้
แจกตัว
สำหรับผมแล้วมันเพิ่งเพิ่งเพิ่งไอตัวเกมเนี้ยมันมันฟันง่ายอ่ะรู้สึกว่ามันไล่ง่ายอ่ะตัวเกมมันรู้สึกแบบ
หน่อย เย็ดเด้อ
ไล่ง่ายมันไล่ง่าย
เออพี่วันนี้ผมโดนไอ้แก๊งเฮียไม่รู้มันชื่อว่าจิมคีเฮียไม่รู้มันเปิดอิมไถผมไอ้เฮีย
ไอ้เหี้ย ไม่แล้วแบบใครอยากอยากรู้
ตัวเกมมีไม้ป่ะตัวเกมมีไม้ป่ะพี่
ไม่ไม่มี ถ้าถ้า
ทำไมไม่มีอะพี่ไม่ลงเพิ่มอะ
ชีเมนูมั้ง กูไม่ลงอยู่แล้วถึงถึงไม่มีถึงมันจะมีไมค์กูลบทิ้งอยู่ดีอ่ะ
ทำไมพี่แล้วพี่ลบทิ้งเพื่ออะไรผมถามพี่ที
มันฟันง่ายกว่าไง
พี่ไม่ต้องการสื่อสารเหรอผม
ไม่ มันมันลบทิ้งมันวิ่งไวไงลบทิ้งแล้ววิ่ง
<laughs>
อ๋อพี่วิ่งโอเคแล้วพี่ก็วิ่งไปแล้วถ้ามีไมค์คือจะวิ่งช้าขึ้นใช่ไหม
ไม่มันไม่เกี่ยวหรอกจริงๆอ่ะ
ก็เหมือนที่พี่โดนร้องไงใช่ไหมครับ
ไอ้เชี่ยเดโนแหลมจังวะ
แหลมไม่แหลมไม่แหลมไม่โน่อะพี่ฟันให้แม่งทู่ดิพี่
ไอ้เหี้ยดูดตูดกูรัวๆเลยอ่ะไอ้เหี้ยน่ะ
พี่ พี่พี่แรมเท่าไหร่นะพี่หรือพี่แรมเท่าไหร่นะ
สองครับ
แรมเท่าไหร่นะแรมสอง
นี่มันไล่ง่ายอะแต่ว่าอยากรู้รายละเอียดอะไรก็ลองลองมาดูช่องไอ้บูมนะครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้
บูมเลื่อนทีวีอะนะ
อืม
ช่องเก่าเขาบินแล้ว
ใช่ใช่ก็มันทำช่องใหม่มา
เอ้ยตอนแรกผมจะไปหาตัวเกมมานั่นยูแม่งเอ้ยช่องหาไอ้กูไอ้ช่องไปไหนช่องไปไหนตอนแรกผมคิดว่าเขาปิดช่อง ผมผมหา
กูกูปิดหน้า
โอเคเจอกันคลิปหน้ามีแค่นี้แหละเอ้ยลื่นลื่นเดี๋ยวกูจะเล่นโชว์ด้วยในคูเปอร์เดี๋ยวกูเอาตัวเกมเฮียนี่ไปเล่นด้วย
เออ
ชอบชอบชอบ
ลื่นลื่น
มักมักจริงมักจริง
พี่ปิดคลิปยังพี่ปิดคลิปยังพี่ปิดคลิปยัง
จะปิดแล้วจะปิดแล้ว
แล้วเมื่อไหร่จะปิดคลิปถามเลย
ปิดแล้ว